แล้วไม่เห็นผลยังไงเอ่ย
3 วันเห็นผลเลย
เห็นผลเลย
โอ้โหยิ่งอะไรอีกตกกระจายไปหมดเลย
รายการเราบอกว่าการันตี7 วันเห็นผล
7 วัน
นี่
3 วันคนเห็นคนมองกันว่าโอ้โหที่ป้าไหมนี่ทำไมมันดกจังเลยเนี่ย
3 วัน โกหกหรือเปล่า
ไม่โกหก
ห้ามโกหกนะวันนี้วันพระ
ห้ามจ้ะ ใช่เรื่องจริง
ถ้ามี10 คะแนนให้เขียวจีเม็ดฟูกี่คะแนน
100 คะแนนเลย
100 คะแนน
ตอนแรกป้าสมบัติกลัวโดนหลอก ป้าสมบัติก็ดูตัวท็อปตัวอะไรจะสั่งไม่สั่งจะสั่งไม่สั่งหนักๆเข้าพอเห็นตัวเม็ดฟู ลองเลยสิ ลองก็ลองอะ ป้าก็เลยแอบมาฉีดพอฉีดไปวันแรก เช้ารดน้ำแล้วก็ฉีดฉีดเสร็จแล้วก็เย็นมาอุ๊ย
จะมาลดน้ำอีกทีนึง
ใช่
ปรากฏว่า
มันไม่เหี่ยว
เฮ้ย
มันสู้แดด
ตกใจเป็นไงพอพริกขึ้นมาเราดีใจไหม
ก็ดีใจสิผลผลิตเรา ก็อยากให้หันมาใช้เขียวขจีเม็ดฟู่อ่ะใช้ดีแล้วมันประหยัดต้นทุน
ครับ เห็นแบบนี้ไม่ได้หลอกนะ
ใช่ไม่หลอกป้าบัตรไม่หลอก